มากันถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับเขามีข่าวเมาส์กันว่าจะมีพระเอก2คนเนี่ยย้ายจากช่อง3เนี่ยไปอยู่ช่อง7
ค่ะ เออ เฮ้ยไอ้ฤดูการย้ายค่ายนี่มันเงียบไปนานแล้วนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนี่แบบฮิตกันมากเลยตอนนี้เหมือนกลับมาอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ คือปกติเนี่ย7ไป3ถูกป่ะแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีให้ฉลาดเนี่ยนะไป7ดีเพราะพระเอกน้อย
เออเออเออ เออก็จริงเนอะคราวนี้จะเป็นคิวของใครนะ
ครับ นี่ พ่อหนุ่ม2คนข้างหลังผมเนี่ยแหละนะครับอ่ะมันเป็นอย่างนี้เป็นกระทู้ปักหมุดอยู่ในหน้าเว็บไซต์ยอดฮิตอย่างพันทิป .com นะครับในหัวข้อที่มีชื่อว่าอุ๊ยลือกันให้สนั่นนะครับพระเอกฮอตช่องน้อยสีจ่อย้ายข้ามวิกนะครับเพราะว่ากระทู้นี้แหละครับทำให้นักเลงคีย์บอร์ดก็ต่างเดากันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นใครจนสุดท้ายแล้วหวยออกอยู่ที่2พระเอกดังนะครับ1มาริโอเมาเลอร์2เคนภูภูมินะครับคือก่อนหน้านี้เองมาริโอเนี่ยเคยมีข่าวออกมาว่าผู้จัดการดาราควบตำแหน่งนักปั้นมือทองอย่างคุณเอสุภชัยเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาจรดปลายปากกาเซ็นสัญญากับวิกพระราม4เนี่ยเคยเซ็นสัญญากับช่อง7มาก่อนนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ อาจจะ มาริโออาจจะย้ายมาอยู่ช่อง7นะครับส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะเคนภูภูมิที่ถูกมองเพราะว่าด้วยลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็น target ของช่อง7อยู่แล้วนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกโยงนะครับเป็นคนที่น่าจับตามองจริงไม่จริงยังไงต้องรอพระเอก2คนนี้มาตอบครับ